ทีมสุดท้าย
ผู้เล่นดีโค้ชทำทีมด้วยความเข้าใจกันน้องๆในทีมเล่นเชื่อใจโค้ชทุกอย่างจึงออกมา
เอละ สำหรับ นี้เนาะ นี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็แฟนคลับ EVOS ครับ
จริงๆมันเป็นผมบอกว่า
เกมแรกเปิดมาเนี่ยไม่ควรพลาดทั้งสิ้นเพราะว่าทีมเราของ
มันเป็นการ มันเป็นการ เราต้องอยู่ให้อย่างผมเป็นโค้ชแล้วผมก็ต้องอยู่ให้เป็นด่าได้ก็ต้องโอ๋เขาได้
นี้ชนะได้ 2 เกม ติดกัน เลย เข้ารอบ
ต้องรู้วิธีการโอ๋เขาผมไม่ใช่ว่าจะด่าอย่างเดียวนะเว้ยผมถามทุกคนได้เลย
ใช่ครับ จากเรื่องของ แต้มที่เสียราว
ผมด่าแล้วผมก็โอ๋นะบางทีอ่ะน้องทะเลาะกันอ่ะผมก็ต้องเข้าไปขัดนะ
น่าจะแบบ เขาน่าจะ ทำให้หมด
ทุกคนมาอยู่ด้วยกันมันต้องมีทะเลาะกันแล้วจะทำยังไงให้เขาไม่ทะเลาะกันก็คือผมเข้าไปด่าทั้งคู่เพื่อที่จะให้เขามาเกลียดเราคนเดียวแบบเนี้ยเรามันเป็นทริค
เพราะว่าการ ในเรื่องของ การ ความต่อเนื่อง ด้วยครับ
และอีโว
เราไม่เอาความผิดของใครไปโยนให้ใครอีกคนนึง
ว่า อย่างเราก็ได้เห็น
เลือกที่จะว่าจะมาโถมใส่เราคนเดียวแค่นั้นให้ทีมมัน smooth ไปต่อได้อันนี้คือ
ติด ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ได้
ใช่ครับ
ตัวผมนะ
มีการโยกย้ายใช้คำว่าก็
พ่อหนูเก่งแต่ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งก็แค่แบบ
ที่ของไทยเราอ่ะ
ไม่เคยตกจากที่4 ว่าได้อะ
พี่แค่แบบ
ใช่
เอา
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาง่ายๆว่าฟุกแค่นั้นเอง
วนอยู่
ถามว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นที่หนึ่ง
ถ้าเป็นคนอื่นจะทำเหมือนผมไหม
ในการแข่งขันภายในประเทศเนี่ยก็เป็นพวกเขาที่
ผมพูดเลย ถ้าเป็นคนอื่นจะกล้าทำเหมือนผมไหม
เสมอแล้วอะ
ครับผม
ตอนนั้นอะ budget บริษัท
ตอนนี้ครับกีฬาพร้อมแล้วเกมแรกเปิดคู่แรกมาประจำวันนี้
มีให้ budget บริษัทมีให้แค่
ที่ นั่นเอง
เท่านี้แต่ผมมาทำการซื้อโจนะไปหมดแล้วแต่ทำไงถึงจะได้เดอะ
PPT
ไปฮะลิสคอส
คูดมา ผมก็เลือกเอาตังค์ส่วนตัวผมเองนะเว้ยซื้อเดอะคูดมาเอาจริงผมไม่ต้องพึ่งบริษัทนะเพราะว่า
ที่ ต่อมานะครับ ที่ 3ไปแล้ว ต่อ
บริษัทอะเขามี budget ให้เรามาให้แค่นี้อะสมมติ100,000บริษัทให้มา100,000ใช่ไหม
เอาตรง ตัวของ
เราซื้อโจนะไปแล้ว100,000ก็
อย่างที่เราทราบ
อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ
ครับ
เขา
อะซื้อโจนะไปแล้วแล้วตังค์ที่เหลือจะซื้อเดอะคูดยังไงทีเนี้ยผมก็เอาตังค์ผมเอง
ไฮ มาทางด้าน PPT ก็ line up เดิมนะเตนะ
ผมก็เอาตังค์ผมเองออกไปซื้อเดอะคูดเพราะว่า budget มันเต็มหมดแล้วอะไรมันเต็มหมดแล้วไง
ออนแล้วก็คาร์ลอสแล้วก็ เองครับผม
เนี่ยผมก็แบบเนี้ย
ชื่อนี้แบบมี2พยางค์เลยนะ
มาครับตรงนี้เปิดมาในรอบของ Pistol Round นั่นเองครับ น่าสนใจนะท่านผู้ชมรอบ Pistol Round เนี่ยก็อย่างที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละพอตัวของราวมันเพิ่มขึ้นเนี่ยรอบ Pistol Round ก็จะถูกลดความสำคัญลงมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ โซนใส่ด้านบนนะโอ้โหแล้วเคาะมาตรงนี้เจ็บมากเหมือนกันนะสำหรับตรงเนมฮอต
อักเสบจัด
เสียงเกมเบาอ๋อโอเคเดี๋ยวผมเพิ่มให้
โอ้ กอดคูดแล้วด้านหลังมาด้วยซ้ายก็มาขวามามุมตรงนี้เหมือนจะได้เท่าไหร่อะแล้วมีการโดนสวนกันไปอะเป็นตัวของเกตไฮเก็บไปได้แต่ว่าโดนเกี่ยวหมัดไปอะตัวของกอดคูดเทเลอร์ไม่ค่อย
นั่นแหละครับ
First blood.
พร้อมเท่าไหร่ด้วยอะนนนี่เช่นเดียวกันนะโอ้โหเกตเอาหนักเหมือนกันนะครับ
โอ้ยและแลกกันไปได้ครับตรงนี้ครับฟาดไปจากทารอสนั่นเองครับ 1-1 นะแลกกันไปตรงนี้นั่นเองครับสำหรับการเทรดกันไปตรงนี้ครับยังคงเหลือผู้เล่นอยู่ครบ3คนเลยละจุดที่น่าสนใจของฝั่ง
สาม
EVOS เนี่ยเหมือนจะเป็น N500 ถึง3คนอ่ะ2คนครับขออภัยด้วยโจ้นะโดนตรงนี้เข้าไปก่อนจากเตนะนั่นเองครับโอ้ไฟเลทมันดีกว่าครับระยะใกล้ๆตรงนี้สำหรับปืนคู่นั่นเองครับ
โอ้โห เล่นยากครับอุ้ย
สวยเกต
อุ้ยแล้วเหลือเกตคนเดียวนะอย่างเงี้ยเอาแล้วเกตบอกว่าเลือดก็ไม่ค่อยจะมีด้วยแล้วฝั่งทางด้านเตนะก็เจ็บด้วยเหมือนกันครับตรงนี้ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรเข้ามาลุมอย่างนี้แล้วฟาดแล้วฟันเข้าไปก่อนหนึ่งทีขออีกคนหนึ่งเท่านั้นแล้วยิงเข้าไปตรง
เฮ้ย
เออ
นี้เกตคลัชกลับมาให้ครับจังหวะนี้
ไอเกตเก็บสี่
เกตไฮครับ
วันนี้ออเรดี้ไม่ลงนะผมเอาเกตลงแทน
3-1 ถ้า 3-1อ่ะ แล้วเลือดตัวของเกตไฮนี่คือเลือดแบบเลือดแทบไม่มีอ่ะ
ใช่
โอ้นี่เหมือนจะราวแรกเหมือนจะเป็นชัยชนะของ PPTH อยู่แล้วอะ
โอ้โห
เมื่อกี้คอส2ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลย
คือ
เอามาฟังมาดูเกมดีกว่า
เข้ามาตีประกบกันผมเสียดายตรงที่ว่าจังหวะนั้น
นั่นแหละครับอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับใครนะแบบเป็น
ไม่รู้ว่าเพื่อนได้แจ้งหรือเปล่าว่าตัวของเกนเนี่ยโลอยู่แล้วด้วย
แฟนคลับผมอะเดี๋ยวเขาจะเกลียด
ใช่ใช่ครับ
แล้วจะไปเอาเคียวฟ้าปืนแค่นัดเดียวคือตายแล้วนะ
ที่หน้าผมเอาไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะ
จริงยิงแบบผ่านๆยิงโดนขาก็ตายแล้วอะ
อยู่ของเราเนี่ยแหละครับ
จังหวะ crossfire ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแต่ว่าต้องชมแก๊สจริงๆนะในจังหวะการเล่นแบบเจอแบบนี้ฮะคัสเอาให้ฮะนำไปก่อน1-0
ไม่รู้
ใน pistol round ครับ
ว่ากำลังใจจะเสียหรือเปล่านะจังหวะคลัชกลับมาตรงนี้ของทางด้านของเกตนั่นเองนะครับผมแต่ถือว่าเปิดมา PTS ก็ค่อนข้างจะสู้ได้ดูดีพอสมควรเหมือนกันนะเกือบได้ตัวของราวมาด้วยนั่นเองนะครับผม
ไม่เสียราวก็คือในราวแบบนี้ถูกไหม
เล่นเหมือนพี่เป้สอนมา
ใช่
โอ้แล้วเมื่อกี้เกือบเสียแล้วนะ
เมื่อกี้เกือบแล้วแต่ยังได้อยู่ตอนนี้ยังรักษาสถิติอยู่นะ
เออ
ก็คือตั้งแต่แข่งมาเนี่ยนี่คือราวที่15แล้วแต่เขายังไม่เสียให้ใครเลย
เมื่อกี้เกือบแตกอะแล้วทารอส44ตรงนี้เจอกับตัวของก็อดคูดและก็อดคูด อีเกิลนะโอ้โหแล้วซัดมาได้ก่อนครับแต่ตัวของทารอสเก็บตัวให้ช็อตไป
คูเสียอีกแล้ว
แต่ตัวของครูซมาฮะ
เอาครับกลายเป็นว่าตัวของ EVOS เนี่ยเลือกที่จะซื้อ Deagle มาค่อนข้างที่จะเยอะ2คนเลยก็ว่าได้ โอ้เจอฟอร์ซื้อมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันแล้วระเบิดเข้ามาตรงนี้ได้เกตไฮด้วยแต่
อ้าวคนได้เปรียบนะ
สวย
สวนกลับมาตรงนี้กลายเป็น 2-2 เท่ากันแล้วโดนซ้ำไปก่อนสำหรับทางเกตไฮครับ PPDS ตอนนี้ครับดึงตัวของเนมเขากลับขึ้นมาได้ครับยังคงเหลือทารอสอยู่ครับ และโจ้กับตัวของโมชิเนี่ยปืนอ่ะโอเคอยู่นะแต่โจ้เนี่ย Deagle เนี่ยต้องทีละเม็ดเข้าที่หัวนะอย่างนี้นะ
ระเบิดเอาหนักเหมือนกันนะที่เก็บไปได้ตรงนี้ฮะเป็น3-2ฮะโอ้โหแล้วเหลี่ยมนี้โมชิเอาให้ฮะโมชิพาสเก็บไปได้ฮะแต่ว่าตรงนี้เต้นะจุดเก็บไปได้ตัวของโจน้ามาเหมือนกันเหลี่ยมแบบนี้ขอหน่อย
สวย ชี้เก็บสองไปน้อง
ได้หรือเปล่า
มาแล้ว
ขอกำระเบิด
แล้วโดน
คูดมาโอ้โหนี่วินแรกแล้วที่เสียไป
โอ้โหเฮ้ย 1-1 ว่ะ
ใช่
15-1 ใช่ไหม
ครับผมโอ้แล้วกลายเป็นว่าพอไม่ได้ซื้อปืนอย่างนี้แหละครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามฟอร์ซื้อมาก็โดนสวนกลับคืนมาบ้างเหมือนกันนะ EVOS ก็ถือว่าประมาทไปครับในราวเมื่อสักครู่นั่นเองครับทำให้เสียราวแรกไปเนาะสำหรับอีโวฟินิกนั่นเองครับ
ทีมนี้เขาเล่นดีนะ
เป็นเกม โอ้ตังไม่มีนะ
ใช่ครับ
ตังปืนนี่คือแบบสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในเรื่องของปืนนะแต่ว่ามีโมชิฮะฟอสมา1คน
ไม่ผมงงว่าเมื่อกี้นี้เราชนะทำไมตังเราไม่มีไอ้มันทำไมเอาปืนพวกนั้นมาเล่นกันวะ
เอาระยะให้กับทีมก่อนนะถ้าเปิดได้สวยก็ น่าจะดีนะแต่ว่ามุมมันเหลี่ยมตรงนี้ดีเกิลค่อนข้างเล่นได้อยู่นะ
ไอ้ครูจะเสียง่ายสองเกมเห็นสองเกม
ทางมันค่อนข้างไกลครับ
พี่ PDH นี่ถือว่าค่อนข้างกล้าเล่นพอสมควรนะกับการมาเจอตัวของ EVOS นั่นเองนะครับผมในสัปดาห์ก่อนเนี่ยเหมือนว่า EVOS เจอเปิดเกมมาเนี่ยเจอ MML เนี่ย
ครูน่าจะโดนคนนี้อีกอะ
ก็
ผมดูแล้วอะ
ดู MML จะเก่งๆไปหน่อยการเจอกับ
เมื่อ
EVOS เนาะด้วยความที่ดีกรีชื่อชั้นมันค่อนข้างต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรื่องของการยิงเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันไป
เดี๋ยวเราลองดูนะ อ่า ไอ้คูดมันแพ้เขาสามเกมละ
สู้ได้ทุกทีมอยู่แล้ว
แพ้เดียวเดียวอะ เราลองดูเกมนี้จะ
อยู่ที่ว่าจะกล้าเล่นกับเขามากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
มาได้ไหมนะ
แล้ววันนี้เนี่ยดูเหมือนว่า Observe ของเราจะมีการแบบปรับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นเนาะ
ยังไงอะ
เนี่ยมันจะมีการบอกโลโก้อะไรเพิ่มเติมมานั่นเอง สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นตาเนาะ
เราพัฒนาไง
ค่อยๆปรับค่อยๆอะไรกันไป
เวลาเปลี่ยนฮะทุกอย่างก็ดูสวยงามมากขึ้น
ใช่ใช่เหมือนที่ขึ้นมา
ภาพหน้าในเกมฮะ
บริเวณด้านขวาเนี่ย ชื่ออย่างที่เห็นกันไปท่านผู้ชมเหมือนจะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้กด
คูดเหมือนจะโดนอีกแล้ววะ
อย่างโคโน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เฮ้ยสวยคูดเอาได้คืนละ
skill ทลายตัว ice wall แล้วเข้ามาเปิดก่อนหนึ่งหัวตรงนี้
ใช่ มี cooldown บอกให้เห็นด้วยนะครับค่อนข้าง
คูดกูมาละ
ใช่
ชัดเจนว่าในจังหวะนี้น่าเล่นหรือไม่น่าเล่นนะฮะ
แข่งกันทำไมอันนี้ฝัดนะ
กลายเป็นว่าตัวของท่านผู้ชมรวมถึงนักพากย์อย่างเราเนี่ยก็จะวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นด้วยว่าเอ้ย
ผมแบนก่อน ไม่เดี๋ยวมีปัญหากันผมแบนไว้ก่อน
ใครหยิบอะไรมา
ช็อตนี้เนี่ย
รอก่อนเลย เนาะ
พร้อมที่จะใช้แล้วหรือยังสำหรับเรื่องของ
เดี๋ยวมีปัญหากัน
cooldown อะไรอย่างนี้
แบนละแบนละ
ใช่ฮะถูกต้องฮะโอ้โหระเบิดซัดมาตรงนี้ปาชิ่งไปหนึ่งทีแล้วเหมือนจะวิ่งใส่ตัวของทารอสโดนยิงมาจากทางชั้นบนเหมือนกันแล้วปืนเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าฝีมือฮะตอนนี้ขอไปแล้วโดดเช็คหรือเปล่าแล้วเหมือนจะเล่นโซนด้านบนก่อนทารอสเก็บไปได้โมชิได้ไปอีกหนึ่งเจ้านั้นก็ไปเก็บตัวของนนนี่มาเหมือนกันหมดทีมเมื่อเกมนี้คลีนเหมือนกันนะฮะเสียแค่ตัวของหนึ่งน็อกดาวน์จากทางด้านของโจนาแล้วดึงกลับมาได้ด้วย
อย่าเสีย สวยน้อง
ใช่ครับโหต่างฝ่ายต่างชนะในราว eco ด้วยกันมาทั้งคู่แล้วเนาะ ตรงนี้ครับ ต้องดูกันว่า
เฮ้ยเหมือนมีคนกด sub อุ้ยขอบคุณน้องไม้นะครับ
หลังจากตัวของ PPTS เนี่ย มาในราวนี้แล้วเลือกที่จะซื้อเป็นตัวของสไนอย่าง AWM ด้วยตัวของเตนะเนาะ
sub 4เดือนแล้วขอบคุณน้องไม้มากๆเลยขอบคุณครับ
จะงัดออกมาได้คมแค่ไหนครับ เพราะว่า
เฮ้ยเรา
7-4เก็ตไฮ
พูดกันตามตรง
เฮ้ยเชียร์หน่อยอีวอสสู้ๆพิมพ์มาดิ
ตัวนี้อ่ะสั้นในแต่ละที
เอาดิ อีวอสสู้ๆพิมพ์มาดิ
โคตรฉูดฉาดนะ ทุกคนเลย
น่าจะเป็นตำแหน่งที่น่าจับตามองโดยตลอดอยู่แล้วนะครับกับ
อีวอสสู้ๆพิมพ์มาดิพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา
sniper รอดูฮะเตนะ77ฉีกออกมาทางซ้ายฮะทารอ44ไปเล่น group up กันอยู่3คน โมชิ ต้องเปิดให้เพื่อนสวยๆก่อนกับจังหวะแบบนี้ครับ
โอ้แล้วเตครับ ออกไปเล่นสูงด้วยครับบริเวณ high ground เลยด้วยความเป็น AWM แหละครับผมแล้วก็ปล่อยให้เพื่อน
อีวอสสู้ๆพิมพ์มาพิมพ์มาเร็วพวกเราไหวไหวชิว
stick อยู่ด้วยกัน 3 คนดึงเข้ามาในพื้นที่ในวงก่อนด้วยนะ
เราไหวอยู่แล้ว เราไหวอยู่แล้วเราไหวอยู่แล้ว
อ้อมทั้งคู่ครับมีตัว flank ทั้ง 2 ทีมเลยครับ เล่นหลังเพื่อนเลยฮะโซนด้านหน้าของชิปยาร์ด
โอ้ค่อนข้างที่จะเล่นลึกพอสมควรเหมือนกันครับสำหรับทาง
ผมยังไม่ได้แชร์ stream เลยผมไปแชร์ stream แป๊บ
EVOS ครับไม่ได้ aggressive มากสักเท่าไหร่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะกึ่งๆดันเข้ามาแล้วก็ holding เอาไว้นะสำหรับตัวของ EVOS นั่นเองครับแต่มา
เกมแรกก็ตึงเลยอะ
มา
วันนี้พอเปลี่ยน line up ปุ๊บน่าจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นด้วยนะครับ
อีวอสู้ๆเว้ย
ใช่ครับน่าจะเข้ารอบอยู่แล้วผมว่าความมั่นใจก็มีการปรับเปลี่ยนให้ผู้เล่นเนี่ยได้มาแบบชินกับสนามบ้างครับ ให้โอกาสกับหลายๆคน
มาเว้ยอีวอสู้ๆอีวอสู้ๆอีวอสู้ๆ
ลองดูกันไปครับช็อตนี้ครับ first knock ค่อนข้างสำคัญพอสมควรเหมือนกันครับจะเป็นใครที่เปิดใครได้ก่อนครับ
ชนะนี่เราเข้ารอบนะชนะ
เตนะ
รอเวลา
เราเข้ารอบ เจอทีมอะไรครับ
คู่ด้วย
PPTH นะครับเฮ้ยขอบคุณที่แชร์ให้ผมด้วยนะขอบคุณ75ดาวนะครับ
เตนะนี่ค้ำอยู่ด้านหลังครับ ยาวฮะรอ position ก็ไม่ขยับเหมือนกันนะต้าอีวอต
Apex นะครับ
เล่นใจเย็นมากๆกลัวเข้าไปโดนตัวชาร์จเตอร์ก็ตามหรือว่าตัวของสไนเปอร์ก่อนครับ
อุ้ยขอบคุณ 500 ดาวน้องไม้มากๆเลยครับ สู้ๆครับอีวอ
เอาครับดึงอยู่ด้วยกันทั้งคู่แล้วครับแล้วดูจากตรงนี้ครับ skill ค่อนข้างที่จะพร้อมด้วยกันหมดแล้วนะ
ขอบคุณน้องไม้มากๆเลยนะครับ 500 ดาวขอบคุณน้องไม้มากครับ
โอ้ไม่ว่าจะเป็นตัวของโคโน่หรือว่าสกายเลอร์นั่นเองนะครับผม
ใช่ฮะ
ขอบคุณน้องไม้มากๆเลยครับ
ไอตัวไฟนี่เป็นสกายเลอร์เนาะ
ใช่ที่ทลายไอซ์วอลนั่นเองนะท่านผู้ชม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับพี่แบบ
ไอวอลกี่ชั้นก็ไม่มีปัญหากับสกายเลอร์ครับ
คนดูเก่าๆของพี่เนาะไม่ต้องพิมพ์ก็รู้อยู่
วงฮะเราจะเห็นใน minimap อยู่แล้วนะครับ
ไม่แน่หรอกครับ
ว่าจะหนีไปโซนจุดตรงไหน
มันไม่แน่หรอกครับขอบคุณ 75 ดาวนะครับ
โอ้แล้วก็เทครับ นำทัพมาครับ ตรงนี้แล้วก็บีบพื้นที่ได้ค่อนข้างดีครับกระโดดต่อตัวขึ้นมาเล่นบริเวณ high ground แล้วปาระเบิดมาในจุด
เดี๋ยวผม ขอ ดูนี่ก่อนนะ
default ตรงนี้ที่คิดว่าเขาจะออกมาครับแต่ว่ายังทำ damage อะไรไม่ได้เยอะเท่า
โดนสแกนครับ
เดี๋ยวผมดูขอดูทีมเขาก่อน
ไหร่ครับ อู้แล้วปาระเบิดสวนขึ้นกลับมาตรงนี้ครับกอสคูค่อนข้างที่จะเจ็บทีเดียวครับเหมือนจะโอบล้อมเอาไว้แล้ว
หนึ่ง
PPTS ตรงนี้แล้วเข้ามาบุกลุกเข้าไปได้ก่อนแต่กลายเป็นโจที่สวนกลับมาตรงนี้แล้วเทมาได้โดยทารอสได้กอสคูเข้ามาก่อนหนึ่งทีแล้วโมชิระเบิดได้เตน้ามาโอ้แล้วสวนมาตรงนี้ครับ
ไม่มีโคโน่สองคนละสวย
PPTS ทำได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวครับแต่ว่าตัดมาอีกทีเนี่ยคือเลือด
ติดให้พอ
low มากสทารอสกับตัวของนนนี่นั่นเองแล้วก็โดดยิงป่าเข้ามาตรงนี้เสียนนนี่เข้าไปก่อนแล้วทารอสคนสุดท้ายก็ไม่รอดครับ
เดี๋ยวตัวเดียว สวย
triple kill จัดเข้าให้ตรงนี้โอ้โห
ไหวชิวขอบคุณ30ดาวน้องไม้มากๆนะครับ
นี่ครับ ขาด้วยครับ
ตึงกันเล่นกันตึงมาตั้งนานสุดท้ายเนี่ยมาหาจังหวะการเล่นในช่วงวงที่บีบมาแบบนี้ ตัดสินใจได้ไวครับเป็น EVOS Phoenix ที่คมกว่าขึ้นนำไปก่อนที่ 3-1
ทีมเขาเล่นดีนะผมบอกให้ทีมเนี้ย
มาดูกันต่อในรอบราวที่5ครับการเงินตอนนี้ก็ดูดีกว่าจริงๆนะครับตามทางด้านบนเลยครับ
ผมบอกให้นะผล ได้เสียของสายผมอะ
โอ้
ถ้าเกิดสมมุติอะ
เงินเหลือแบบเหลือๆ
ผมชนะทีมนี้ใช่ไหม PPTS ใช่ไหม
มาแล้วโมชิแกงงัด AWM มาสู้ด้วยเหมือนกันนะโมชิบอกว่าอยากจะจับเหมือนกัน
ผมอะต้องเต็มที่ทุกแมตช์นะเพราะว่าอะไรรู้ปะ
ใช่ฮะก็วิ่งไปเหลือศูนย์เลยครับ
ผมจะเล่นเล่นไม่ได้เพราะว่า หนึ่งเลยอะมันมีผลต่อทีมที่จะเข้ารอบ
มาที่เขื่อนกันต่อครับ สไนด์ค่อนข้างมีผลนะครับกับแผนที่ตรงนี้
ผมสมมุตินะ
ใช่ครับ
โมชิ
ทางยาวด้วยครับแล้วก็
ผมสมมุตินะว่าผมชนะเกมนี้ใช่ไหม
ไปแล้วครับ คือในคนตรง
แล้วก็เอรีนาไปชนะ ทางด้านของ MML แล้วก็
เดอะคุดหรือว่าคอนโทรเนี่ย
PPTS ไปชนะของ MML
เวลาเล่นชอบแยกเล่นเหมือนกันนะ
ผลคะแนนได้เสียมันจะ
ถ้าสังเกตดีๆครับเขาเล่นค่อนข้างจะ กึ่งๆในตำแหน่งลงครับวิ่งไปทั่วแล้วก็ตัดนู่นตัดนี่แล้วเกตไฮตรงนี้ระเบิดได้ทารอสเข้ามาก่อนครับ
ทำให้ทีมอื่นเข้ารอบนะผมต้องเล่นเต็มที่ทุกแมตช์นะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มี
รู้ตำแหน่งครับว่ากอนคูจะเข้ามาบริเวณด้านหลังตรงนี้แล้วระเบิดเข้ามาก่อนหนึ่งทีครับไล่โซนไปครับโอ้โหแล้วจะวิ่งออกมาไปเอาเขาแต่โดนตัดก่อนในตัวของโจครับ
พี่น้องแน่นอนครับเห็นผมสนิทกับไอ้จาวิทแต่ผมเต็มที่แน่นอนนัดหน้าเจอกับมันนะผมบอกให้
headshot เข้าไปตรงนี้ครับเสียเนมฮอตไป
โอ้โห
แล้วบุกเข้ามาชาร์จจ่อๆอย่างนี้โจบอกจัดเข้าให้อีกหนึ่งท่านผู้ชมแล้วชาบาเตอร์เข้ามาแล้วสะบัดตรงนี้ triple kill ตามๆกันมาเหมือนกันสำหรับทางด้านของโจนะตรงนี้ครับ
กลายเป็นเกมไวไปเฉยเลยฮะ
อ่ะใช่อารมณ์ลูกได้เสียเลยผมบอกให้อาร
ชาบาเตอร์ฮะ แล้วก็หาเหลี่ยมที่การเข้ามาเล่นที่เข้า
มณ์แบบลูกได้เสียเลยอะประตูได้เสียเลยอะนับประตูได้เสียกันเลยอะ
ถึงเลยตัวชาร์จ ตามมาปิดได้สวยเลยครับ
ผมบอกให้
ดันมาแบบนี้
สายผมมาผมว่ามีสิทธิ์
โอ้โห 4-1 ครับ
นับประตูได้เสียนะ
ไป 6-1 ครับ
คือต้องใส่เต็มตลอดอะ
มีโอกาสไหลๆยาวๆเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของ
คือ พีพีไอ
นั่นเองครับ
เอรีนาก็แช่งนะ
ราวที่ได้มาอย่างต่อเนื่องตรงนี้
ผมว่าผมเป็นเอรีนาผมต้องแช่งให้ PPTS แพ้ผม
แล้วกดดันทางด้านของ PPD ค่อนข้างดี
คะแนนไม่ศูนย์ก็หนึ่งอะ
ด้วยครับ โอ้แล้วจับมาเป็น
แบบ เพื่อคะแนนได้เสียของเขาจะดีกว่าไงแล้วเขาก็ต้องไปเน้นกับทีมที่เขาจะเจอเกมหน้าด้วย MML อ่ะเขาต้องชนะให้แบบว่า
2 AWM 2 sniper ตรงนี้นะจากโมชินั่นเองครับน่าจะสับกันมาพอสมควรนะท่านผู้ชม
ไปนะฮะเดินเช็คมาระเบิดโซนมาแล้วเล่นไวด้วยนนนี่
สกอร์ที่ดีที่สุดด้วยผมบอกให้ ถ้าไม่งั้นอ่ะเขาจะเล่นยาก
ไม่น่าจะได้เจอกับตัวของเกตไฮนะครับแอบอยู่โซนด้านล่าง
อุ้ยขอบคุณแม่มากๆนะครับ already แม่
เอาแล้วครับชาบาเตอร์ลูกซองกับตัวของ
already 100 ดาวแม่วันนี้ already พักนะ
SMG แล้วโอ้โหลงมาตรงนี้โจเปิดได้
เดี๋ยวผัดสลับสลับกันลงแม่เดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวจะให้
เสียสองเลย
ก่อนครับแล้วเกตไฮตรงนี้ได้นนนี่แล้วซ้ำไปอย่างไวเลย
already ลง เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยว
แป๊บเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับเหลือ 2คนไปแล้วครับคือตัวของเนมฮอตแล้วก็ตัวของเตนะตรงนี้ครับ
เราต้อง ฟอร์มทีมพี่นโม รับคนเข้าอีโวต้องอายุเท่าไหร่ครับ
ไอฟอร์เข้ามาปิดก่อนหนึ่งทีแล้วสะบัดมาตรงนี้ครับเกตไฮได้เนมาก่อนแล้วท้ายปิดงานไปเลยครับ
จริงๆผมไม่ค่อยได้รับนะผม ผมเห็นใครเล่นเข้าตาผมก็เอาเลยอะ
เป็นอีกหนึ่งเกมที่ PPTS พยายามที่จะบุกเข้ามาหาตัวของ
แล้วผม
EVOS แต่โดนตัดก่อนอีกแล้วครับ
เป็นคนนิสัยผมเป็นคนที่แบบว่า
เหมือนไปปลุกให้เขาตื่นเหมือนกันนะฮะกับเกมที่ไปตีเสมอมาเป็น 1-1เกมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ผมมาอยากทำงานกับผมที่คนที่ผมอยากจะทำงานด้วยแค่นั้น คือฝีมือก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า
คนละอย่างกันเลยฮะ EVOS Phoenix ยังคงแน่นอนอยู่ในการเล่นการ
ส่วนมากผมจะเลือกคนที่ผมอยากจะทำงานร่วมกับเขามากกว่ามีอยู่อีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะทำงานร่วมกับเขาตอนเนี้ยนะ
regroup กันตรงนี้แล้วก็จังหวะการวางเป้าด้วย โอ้คมกว่าเยอะเลยฮะ
เป้าหมายผมเคยอยากจะทำงานร่วมกับเขามา
นี่เพิ่งแตกรอบเดียวนะ
ใช่ครับ
ตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ซีซั่นสามแล้วซีซั่นสองไอ้ซีซั่น
ตอนนี้ถ้านับรวมแล้วก็น่าจะเป็น 19-1
ใช่
สามปะนั่นแหละซีซั่นสามแล้ว
คือตอนนี้เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันไปนะ
แต่ว่าผมยังไม่เคยได้ทำงานร่วมกับเขาอย่าง Already อ่ะผมเคยอยากจะทำงานร่วมกับเขานะ
ก็คือ เรื่องของ skill play ตัวของฝั่ง EVOS เนี่ยเราจะทราบกันอยู่แล้วว่า
ผมเคยบอกอ่ะ
1 คนของ
น่าจะจบซีซั่นสามมั้งผมอยากจะทำงานร่วมกับ Already อ่ะ
EVOS การเก็บ 2 เก็บ3 มันเรื่องปกติอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วก็
การที่จะไปวัดสู้กับเขา1-1ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกัน
ผมก็ทำได้สำเร็จเนาะซีซั่นนี้ผมก็ได
ก็ต้องเอาหนักห้น่อยฮะ
ทำงานร่วมกับ Already ละ
ไปแล้วตัวทารอสดิ่งไปค่อนข้างไกลแล้วก็
ก็ยังมีอีกหนึ่งคนเนาะตอนนี้ที่ผมว่าอยากจะทำงานร่วมกับเขาอ่ะ
ไอตัวฉีกที่เข้ามาเล่นตรงนี้เนี่ยอย่างตัวของเกตไฮเนี่ยเล่นยากครับ
ผมเป็นคนที่แบบ อยากทำงานร่วมกับใครผม
เกตไฮวิ่งเข้าบ้านไปครับโอ้โหบ้านลึกมากครับ
ก็อยากได้เขาแค่นั้นเอง อ่าใช่
โอ้แล้วตัวของกอดคูดเองแกก็ซื้อมาเป็น AWM ด้วยเหมือนกันนะ แล้วกดดันได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับหลังจากเสียราวไปเยอะๆเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยนะว่า
ระเบิด โอ้โหโดน
พี่รับ Already ได้ยังไงคือก็ผมบอกไปแล้วว่าผมอยาก
PPTS แกเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะบุกมาสักเท่าไหร่ครับตรงนี้ครับ
จะทำงานร่วมกับเขา
โอ้โห คือจุดตรงกลางแกยังไม่กล้าวิ่งเข้ามาเลยครับตรงนี้แล้วโดนสไนสอยเข้าไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยเกตไฮล่วงไปครับแล้วระเบิดตามเข้ามาทารอสเสียไอฟอร์ไปจนหมด
อุ้ย
สวย
แล้วครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับเป็นโมชิที่ได้ไปพร้อมกับโจ้ตรงนี้ได้เนมฮอปไปด้วยเหมือนกันแล้วน
ดาวสอง
2-2ครับ
นนี่ครับเข้ามายิงเทกับคืนไม่ได้ครับแล้ว 2-2 ครับท่านผู้ชมครับเข้ามาชุบก่อนแต่นนนี่เจ็บจัดแล้วสะบัดเข้ามาตรงนี้โดนสะเก็ดไปก่อนหนึ่งที
สวย รอสี่อะเนี่ย
โอ้กลายเป็นกอนคุดเข้ามาได้แหละวิ่งเข้ามาช้าจ่อๆอย่างนี้ชาบาเตอร์สะบัดไปก่อนหนึ่งแล้วเตะเลือดโลจะจัดแล้วสะบัดจ่อๆหน้าอย่างนี้ก็เรียบร้อย
คูดเม็ดเดียวน้อง สวย
6-1 จาก EVOS Phoenix ครับ
คูดเอาจัดไอ้เหี้ยเกมนี้
โอ้หนักจริงๆฮะมี win เดียวที่ดูเหมือนจะมี
พี่นโมเคยบอกอยากได้ Already ใช
win แรกนะครับแล้วก็ win ที่ 2 เหมือนจะมีข้อผิดพลาดแต่ว่าหลังจากนั้นนะพอลงตัวทุกอย่างมันเข้าที่เนี่ย
่ ถามน้องไม้ดิ คือผมมาเป็นคนที่แบบว่า ผมอยากจะทำงานร่วมกับใครผมก็จะทำแค่นั้นเองไม่ยากครับ
เอาไม่อยู่จริงๆฮะอย่างน้อยเนี่ยฝั่งตรงข้ามคิวว่าเขาได้แค่ 1-2 ตัวเท่านั้นเองฮะ
คือผมแบบเป็นคนที่นิสัยแบบ ผมอยากจะทำงานกับใครผม
EVOS Phoenix ฮะนี่คือ game point ฮะ match point ในเกมนี้
ก็จะ ซื้อเขามา ก็ไม่ซื้อเขามาก็รอเขาหมดสัญญาแล้วผมก็จะทำงานร่วมกับเขาเพราะว่าผมเชื่อมากผมเชื่อนะ
จะจบแบบนี้เลยหรือเปล่าฮะสำหรับใน การนับ 1-0 ก่อน
ผมเชื่อนะว่ามีคนอยากจะ
ครับผม
จะได้คว้า3 แต้มเต็ม
ทำงานร่วมกับผม
ต้องดูยาว
ผมอยากจะทำงานร่วมกับเขาเขาก็อยากจะทำงานร่วมกับผมนะอย่าง Already อะน้องมัน
โอ้แต่ตอนนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่าการยิงการอะไรนี้ EVOS ดูมั่นใจกว่าเยอะเลยครับโอ้โห
ก็อยากจะทำงานร่วมกับพี่ผมไม่ต้องไปคุยกล่อมอะไรเลย ต่างทุกคนนะผมไม่เคยกล่อมใครเลยนะ
แล้วปาดมาตรงนี้เพื่อหวังผลทารอส
ว่าเฮ้ยมึงต้องมากูอยู่กูนะมึงจะอนาคตอย่างงู้นอย่างนี้นะผมแค่ถามว่าอยากทำงานกับพี่ไหมอย่าง Already อยากทำงานร่วมกับ
โดน snipe ไปก่อน 1 เมตรตรงนี้ครับ สีค่อยแล้วครับสำหรับยา2 กล่องที่อยู่ในมือครับ
สแกนเช็คเลยฮะ
พี่ไหม
position ตรงนี้ตรงทาร่าอาจจะต้องปั๊มเล่นกันก่อนแล้วระเบิดลูกนี้โอ้โห
ส่วนตัวพี่อะอยากทำงานกับเรานะแค่นั้นครับผมอะ ถ้าน้องบอกว่าโอเคอยากทำงานร่วม
ผ่านหน้ามาไอวอลให้ไวเลย
ผมอยากทำงานร่วมกับพี่เหมือนกัน
แล้วเนมฮอสถูกเจาะไอวอลมาพยายามชาร์จจังหวะชาร์จมาสเตอร์ฮะ
แค่นั้นเนี่ยก็มันก็คือจบ
แต่ว่าโอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะสำหรับกอดคูดมา
ยูโวสู้ๆขอบคุณจิจี้นะ
เหลี่ยมเล่นที่ไกลกว่านะรอโดดสวนมาแล้วตรงนี้เขายิงนะฮะสเปรย์รออยู่แล้วเก็บไปถึง2
อยู่นี่ก็อยู่กับพี่มานานมาก
4-2ฮะเกมนี้ PPTS ทำได้มาได้ดีกว่า
นี่ก็อยู่กับพี่มานานมาก ปุณเคยปฏิเสธพี่ไหมผมยังไม่เคยบอกผมยังไม่เคยบอกว่าปุณมาอยู่กับพี่นะมีแต่พูดเล่นๆกันเฉยๆ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้ตัดก่อน 2ด้วยครับนี่คือสิ่งที่แกพยายามที่จะลองทำมาอย่างนานแล้วนะ
แบบไปหยอกน้อง
ก็คือ
แต่ประมาทไม่ได้นะ
เล่นๆน่ะ
พยายามจะบุกเข้ามาแหละแล้วก็ตัดให้ได้แล้วก็รอบก่อนๆนั้นนี้กลายเป็นว่าโดน
ยังไม่เคยได้แบบว่า คุยแบบ จริงๆจัง
skill play ของฝั่ง EVOS เนี่ยตัดไปก่อนครับแต่รอบนี้มาตัดได้ก่อน2ครับ เอาครับโมชิโดนไปอีก1เม็ดด้วยตรงนี้โลจะจัดและตามมาด้วย SMG 3เข้ามาก่อน UMP เรียบร้อยลูดเก็บไปก่อนเลยเหลือเกตไฮคนเดียวต้องเจอกับ4คนของ
เอาชิบหายละ
PPTH ครับ
เสียสองวินเลย
โอ้เจอ3 ก็หนักแล้วเกมนี้เจอ4เลยฮะจะให้กลับมาคลาสสิกน่าจะยากครับ
โอ้โห แล้วเกตไม่ไหวแล้วหรือเปล่าครับเลือดโลจะจัดเรียบร้อยข้างหน้าข้างหลังเข้าพร้อมกันอย่างนี้ก็ปิดงานไปไล่ตามมาเป็น6-2ครับ
หอยสังพี่เคยชวนมาอยู่ใช่ใช่หอยสัง
มันหนาวหรือเปล่า
ยังไม่ขึ้น7 ก็คือยังไม่จบแหละ
ชวน เอ้ยเคยชวนมาอยู่แต่ว่าน้องไม่มา
ใช่ ฮะแต่ก็ยังเป็นเกม match point อยู่นะครับสำหรับในเกมนี้
ก็ ก็ตัดไปหอยสังตัดไป
ตามมาแบบ น่าจะต้องลุ้นกันอีกประมาณ4 match point ครับ
ใช่ครับ
ถ้าจะกลับมาตีเสมอได้ครับ
เอาเลยครับตรงนี้ครับ EVOS กับ PPTH ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่หอยสังแล้วตอนนี้ไม่ใช่หอยสังแล้วอีกคนที่ผมอยากทำงานด้วย
โอ้โหต้องไปราวไปราวแล้วครับค่อยๆเล่นทีละราวสำหรับทางด้าน PPTH ครับ เพราะดูจากการเงินตอนนี้ก็คือสบายๆสำหรับทางด้านของ EVOS เนาะ
ใช่ฮะก็อาจจะต้องปิดเกมในเกมนี้ก่อนครับ โอ้โหแล้วตูทารอสไปโดนโมชิกดมาเกือบตายเหมือนกันนะ
พี่ครับถ้าพี่ได้ร่วมงานกับเดดบูผมว่า work
โอ้โหสวนกันไปคนละเม็ดตรงนี้ครับแต่กลายเป็นว่า
ไม่หรอกครับ
ตัวของโมชิครับคมกว่าได้ทารอสเข้ามาก่อน1เม็ดแล้วก็ต่อยาได้เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับ
คนนั้นบอกว่าอีวอตแข่งเป๊กเลยก็
ใช่ฮะ
นั่นแหละครับ
ดาวที่9 ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะผม
10 วินาที โอ้โ
โอ้
คือผมจะ
โ
หเต็มหัว
บอกว่า
หหลังแทบขาดตรงนี้
เข่า
เอาจริงว่าผมจะบอกว่า
แล้วกลายเป็นทารอสส่วนก๊อตคูดเข้ามาก่อนครับผม
ก็ยังได้อยู่ครับแต่อย่างน้อยก็ยังมีจุดที่ค่อนข้าง
โค้ชแต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันหรอกอย่า
safe อยู่ครับในเรื่องของการ
ส่วนตัวผมอะผมไม่เคยมองทีมตัวเองดีนะ
ดึงเพื่อนร่วมทีมกลับมาได้อย่างตัวของก๊อตคูดครับ
เพราะว่าผมมองแต่ข้อผิดพลาดของน้องนะ
โอ้แต่ว่าตรงนี้แหละครับปัญหาของ EVOS คือ
ส่วนตัวผมอะ ผมไม่เคยมองทีมตัวเองแบบว่า
จุดเกิดแหละครับเป็นจุดเกิดที่เสียเปรียบอยู่แล้วอย่างที่ทราบกันดีในบริเวณโพชินกตรงนี้ครับในการที่จะวิ่งเข้ามาบริเวณบ้านตรงกลางนะครับ
สุดยอดอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าผม พยายามหาข้อผิดพลาดของทีมตัวเองเรื่อยๆอะ
เอาเลยครับต่างฝ่ายต่างสวนกันไปได้ซึ่งกันและกันตรงนี้ครับแล้วกลายเป็นว่าทารอสครับ
นี่ผมเป็นแบบนั้นนะ ผมจะมองแต่ข้อผิดพลาดแต่ทีมตัวเองอะ
โอ้เข้ามาพยายามพีไฟเข้ามาก่อนแต่ติดบริเวณสโมกตรงนี้แล้วเกตง้างระเบิดเข้ามา1 ทีแล้วไล่ส่วนฝั่งตรงข้ามได้นนนี่ต่อเข้ามาก่อน1
ไม่ได้มองแบบอย่างนั้น ผมมองข้อผิดพลาดทีมตัวเองเยอะค่อนข้างที่จะเยอะ
damage และชาร์จเอาไว้ก่อน1ทีได้ออกมาสะบัดหรือเปล่าแล้วเขาเสียตัวของโคโน่มาเป็นที่เรียบร้อยตัวของเกตเองก็เสียไอวอลด้วยเหมือนกันครับ
เฮ้ยโอ้โหเรียบ
สวย
โอ้แล้วสะบัดเข้ามาตรงนี้ครับกลายเป็นโจ้ได้ไปก่อน1แล้วเกตตามมาด้วยอีก1แล้วเนมเขาตรงนี้ครับได้เกตเทกลับคืนไปพยายามที่จะชุบเพื่อนอยู่แล้ววงมันตามเข้ามาจะทันหรือเปล่าตรงนี้ยังทันอยู่ในการชุบเพื่อนตรงนี้ครับแล้วเสียตัวของเกตไปเป็นที่เรียบร้อย
เก็ต
เหลือ2
และเตะจะสะบัดอยู่แต่ตรงนี้แต่ยังไม่ได้แล้วกลายเป็นเนมฮอตได้โจมาก่อนแล้วโจตรงนี้สุดท้ายทำซาล้อไปได้ก่อนคูตรงนี้ได้ตัวของเนมฮอตกลับคืนมาด้วยเหมือนกันครับแต่ก็
2-2 ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ครับอีโวครับเจ็บ2ครับท่านผู้ชมครับตัวของโมชิแล้วก็ตัวของก๊อตคูตรงนี้แล้วโอ้โหคนละเม็ดเสียก๊อตคูเข้าไปก่อนครับโมชิคนสุดท้ายรับเป็น
โอ้โหเรียบร้อยเลย
sniper ไม่ไหวครับ
โอ้ยไม่น่าพลาดวินเมื่อกี้เลย
โอ้ ย ตามมาเรื่อยๆครับกับแต้มนับไปทีละ1แต้มนี่น่าจะเป็นเกมที่เขาเสียแต้มเยอะมากที่สุดนะครับต้า
เสียไปละ
ให้กับตัวของ PPTS ไปถึง3เกมแล้ววินแบบนี้เนี่ยเงินมีแล้วครับ
โอ้โหเอาแล้วครับจะกลายเป็นว่าสะดุดยาวหรือเปล่าสำหรับทางด้านของ EVOS Phoenix ครับ
ใช่ฮะ มาการเงินตอนนี้ full item ฮะทั้งคู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ทั้งเกาะเองแล้วก็รวมถึง ตัวของระเบิด ice wall แล้วก็แฟด ยาด้วยครับ โซนตรงนี้แล้วโอ้โหขึ้นไวมากฮะ EVOS แล้วขึ้นไต่สะพานมาคนที่อยู่ด้านบนมักจะได้เปรียบนะ
กลายหลังจากที่ปรับกันมาเนี่ยใน 4v4 จะมีแผนที่เนี่ยที่ปรับแล้วแบบค่อนข้างกลับมา
ไม่ใช่ดิวนะไม่ใช่ดิวไม่ใช่ดิวไม่ใช่ดิว
balance กันเหมือนเดิมแล้วนะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะชัดเจนเลยว่าข้างบนกับข้างล่างแต่นี้นี่คือคนละฝั่งกันไปเลย
ใช่อะแยกย้ายกันไปเลย อ่ะสัญญาณเริ่มเกมอะสัญญาณเริ่มเกม
โอ้โหทารอส
อเมริโคโน
ไปครึ่งหลอดแล้วก็คุดเอาแล้วครับตรงนี้ครับทำได้หรือเปล่าชาร์บาเตอร์สะบัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีกลายเป็นว่าตอนนี้เจ็บ2ครับ
อุ้ยคุดเจ็บจัด
PPTS แต่ก็คุดโดนสวนกลับมาตรงนี้จะตายด้วยเหมือนกันครับถอยกลับมาเล่นกับเพื่อนก่อนครับ และรู้ตำแหน่งข้อมูลค่อนข้างดีทีเดียวครับว่าในโกดังตรงนี้ครับตรง PPTS อยู่กันค่อนข้างเยอะครับ
รออยู่โอ้โหแล้วเสียเลือดไปเยอะจัดนะเจ้านะกับตัวของ
โจโดนเลือดเยอะเลย
โอ
กอสคูดด้วยแล้วระเบิดของกอสคูดเอาหนักจริงเลือดไม่ได้เยอะแต่ว่าระเบิดหวังผลได้ครับ
้โห เอาเลยครับได้มาก่อนหนึ่งน็อกตรงนี้ด้วยครับแต่อีโวยังไม่ได้เลือกที่จะบุกต่อครับด้วยเลือดตัวเองไม่พร้อมด้วยแหละครับทั้งตัวของคูสเองแล้วก็ตัวของโจ้ตรงนี้ครับ
เขาชุบได้แล้ว วินนี้ต้องปิดให้ได้ถ้าวินนี้ปิดไม่ได้คือเขามา
เนมฮอตครับ ต้องเสียเวลา
โอ้
แน่
พันยาด้วยกันทั้งคู่เลยครับตัวเนมแกเองก็ไม่
น่ารักครับ
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับน้อง
พร้อมครับ แล้ววงมันกำลังจะบีบเข้ามาเมื่อกี้ควักระเบิดแต่เปลี่ยนมาเป็นตัวของชาร์ปาเตอร์
พันยาน้องเล่นมากกว่า
แล้วสอนหลังเข้ามาสวยเลยครับแล้วเทกันไปตรงนี้ครับกลายเป็นว่าเกกโจได้มาแล้วนนนี่ได้ตัวของโจกลับคืนมาด้วยเหมือนกันครับและเกพยายาม
เหลือ 2ครับ โอ
สวย
ที่จะเอาต่อแล้วเกสะบัดตรงนี้โอ้
้ย
เดี๋ยวผมมาผมไปคุยกับน้องแป๊บเดียว
โหปิดงานเลยครับ
แต่ที่รอคอยฮะคือเล่นกลับมารับอยู่ในโกดังเพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่อยู่ด้านบนเนี่ยมักจะยิงค้ำคนด้านล่างอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวผมขอไปคุยกับน้องแป๊บเดียว